สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NobleCast กับเกม Northgard ในช่วงแห่งแรง33 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาเล่นกับฝั่งเดียวกันที่เป็นอีกาแล้วก็ม้านะครับ ซึ่งช่วงนี้ผมกดแรงไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ พอได้เล่นปั๊บเจอแต่แรงแบบโอ้โหมหาโหด เมื่อกี้ก็โดนไปแบบ Northgard ครบทีมมีตัวเองคนเดียวที่ยังเป็นอะไรนะก่อนถึง Northgard ก็เลยแบบปาดโถไม่มีแบบแรงธรรมดาเล่นกันแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> มีแต่แรงสูงๆมาเล่นกันนะ แต่ว่าเรายังหาผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่แบบยังไม่ชำนาญยังมีห้องล็อบบี้ธรรมดาอยู่นะครับ ยังสามารถเข้าไปเล่นได้ แต่แรงเราอาจจะโอกาสเจอแรงที่แบบใกล้เคียงกันมั้งนะ คิดว่า แต่ว่าผมไปนี่ผมเจอแต่แรงสูงๆตลอดเลย เอาซะใจเสียเลยให้ตายเถอะ What นะครับ เราก็ยังเล่นสายเคลียร์เช่นเคยก็ต้องรีบ เพื่อที่จะไปเคลียร์ให้เพื่อนนะครับ มาโซนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย I will fast. What our plan เราจะวางแผนแบบไหนดี มีคนสเกลแน่นอนแหละ แต่ว่าเราจะเล่นเกมเร็วเกมอะไรยังไง กระตุกเหรอ ไม่นะ อย่ากระตุกนะ มาวิ่งเคลียร์เลย เดี๋ยวเพื่อนรอ โอ้ย ถ้าเราสเกลด้วยนี่ มันจะแย่งอีกาเก็บรอนะครับ นะครับ เราต้องมา อ้าว เล่น Eagle ไม่จุกครับ ใส่เลย โอเคเพื่อนเทคไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคเกือบ เหล็กเราจะไม่เทคเหล็กเพื่อนนะครับ ในโซนแรกอันตรายอย่าหาทำเดี๋ยวเพื่อนออก <laughs> เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง After heal go to level นะครับ heal เสร็จไปหากาต่อ สามตัวไม่มีมีตัวยิงตัวหนึ่ง เหล็ก เหล็กอยู่นี่ ต้องรอไม้ มา ไม่สเกลก็ไม่ได้เดี๋ยวสมบัติเราไม่ขึ้นนะครับ ไม่เห็นครับ sorry sorry ขอหน่อยไม่มีอะไร เดินอ้อมไปทำไมวะนั่น โอ้เชี่ยลืม พอไม่คุ้มนี่มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ จุบไปจุบไป มาฟาร์มหินไปก่อน <coughs> ปล่อยให้ตีไป มาแล้ว กลับมารวมกลุ่มกัน อาหารเราจะไม่ไหวเอา มามามา โอ้ยสี่ตัวเยอะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราเคลียร์แล้วก็นี่มาวิ่ง ไป โค้ดเลยตีหน้าหนาวต่อ มาตีเอาสมบัติกัน อีก โอเค อย่าค้างเซ่ กระตุกกระตุก ตีตัวอื่นครับให้กระจาย damage ตอนยืนฮิวจะได้ใช้เวลาเท่าเดิม แต่เต็มทุกตัว โซน2นี่โอเค อาหารเราน้อยนะเนี่ย โอ้มี3ตัว ฝั่งโน้นมีหมาป่ายังไงเราก็ต้องเคลียร์หมีเดี๋ยวเขามาฟาร์มอาหารได้ โอเคไม้มาแล้ว ไปต่อครับไปต่อ ยังไงก็ต้องเอาโซนนี้เลย เคลียร์โซนบ้านตัวเองก่อน จะได้เพิ่มความสุขได้เยอะๆ เดี๋ยวเคลียร์รูนให้หมดเลย เพราะเราต้องใช้ นี่แหละ เอาหมาออกให้หมด มีตรงไหนอีก หมดแล้ว เคลียร์หมาก่อน ต้องตัดเส้นทางเสบียง ฝั่งหมาป่านะครับ แล้วเราก็เก็บหินด้วย เดี๋ยวไปขายต่อ โอ้ ดีฟสเกลมาแล้ว โอ้ย แหลกจริงแหลกจัง เอามันเลย โอ้ยหมาเกิดไอชิป ฟอลคอน มี3อีกแล้ว ยังไม่สร้างที่เก็บเงินเลย เดี๋ยวต้องสร้างแล้วล่ะ โอ้โหมาเกิดสลึกเลย ป่าฝั่งโน้นกำลังได้วิ่ง เอาตังมันก่อนเอาตังมันก่อน เดดีฟสกเดอัพสเกลนาว เข้าฝั่งในเจ็บ โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยแหลกแหลกแหลก เชี่ย เสียแท็กติก2-1เฮ้ย อ๋อ ยึดโซน ไม่เป็นไร เองยึดนี่ก็ไปเอานี่ต่อ ไม่มีที่ฮิว ต้องหาที่ฮิวให้ได้ก่อน มายืนทำอะไร ฮิวอยู่นี่ อ้าวอย่าเพิ่งมาทำอะไรฉันนะฉันหิวอยู่ จับ มีตรงไหนให้ไปไถอีกไหม มาไถนี่ โอ้ยทำไมแรงนัก โอ้ damage 30 เตรียมครับเตรียมครับ มันเตรียมแล้ว ต้องใช้ตัวฮิวแล้วล่ะ ดูทรงนี้ มาแล้ว ฮิวเร็วฮิวเร็วเลย แคมป์พอไหมวะเนี่ย โอเคเอาตังมา Are you prepared? เดี๋ยวยังไม่เสร็จ อาหารติดลบเลยทีนี้ เจองูป่วนนะ เชียร์อาหาร โอ้เหี้ย ตายหาแล้ว เพื่อนไม่มีทหารสักคนเลยอะไรเนี่ย ตายหาอาหารหมด อ้าวเฮ้ยเพื่อน แย่แล้ว โอ้ฟาร์ม ฮ่าจีจี เอ้ย แย่แย่ เหมือนเรามีทหาร แต่เพื่อนไม่นำพา อีกแล้วเหรอ เฮ้ยโอเค ยอมแพ้เลยนี่ออกไปก่อนแล้ว ความผิดพลาดก็คือเพื่อนเราไม่มีทหารมาช่วยนะครับ อีกาเนี่ย โถ่เอ้ย นะแล้วก็เราบวกกับหมาป่ากับงู ไวไปเพื่อนมาช่วยไม่ทัน นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่ามันเป็นเกมแบบทีมโถ่เอ้ย เพื่อนก็โดนงูป่วน และไม่มีวิธีไม่ใช่ไม่มีวิธีรับมือเขารับมือได้ไม่ดีพอนะครับมาปล่อยให้เสียฮีโร่ฟรีๆไปเลยเขาไม่ convert เลยเตรียมทหารไว้สำหรับต้านแล้วไล่หนีนะก็เลยเป็นข้อผิดพลาดสำหรับรอบนี้ไปนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ